สวัสดีครับ ผมจื่อนายอุดม นามสกุลสุขเสน่ห์เป็นฝรั่งเมืองแป้นะครับหรือว่าฝรั่งอู้เมียงนะครับ เป็นลูกของป่อบุญยืน แม่วาสนาพ่อแม่ผมเป็นฝรั่งตึงกู้ย้ายมาอยู่ประเทศไทยประมาณปี สองห้าสองหนึ่ง มาอยู่จังหวัดแพร่ก็ประมาณ สองห้าสองสี่ เข้าไปทำงานพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องเผ่าตองเหลืองนะครับ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ทางภาคเหนือบ้านเฮาเนี่ยครับ ผมก็โชคดีได้เติบโตในประเทศไทยคลุกคลีกลมกลืนกับสังคมไทยมาตลอดฮักประเทศไทย เมื่อบ่เมินเนี่ยผมก็ได้ยื่นเรื่องขอแปลงสัญชาติเป็นไทยได้บัตรประชาชน ถือว่าเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ละครับ ผมฮักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไทยนะครับบ่ว่าจะเป็นภาษาเมียงบ้านเฮาความสุขความสบายใจมันขึ้นอยู่กับอู้กันฮู้เรื่อง ผมก็เป็นคนไทยแห่งคนหนึ่งที่ฮักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนคนไทยทั่วไปนี่แหละครับบ่มีวันที่จะลืมบุญคุณน้ำใจคนไทยบ่มีวันที่จะลืมบุญคุณแผ่นดิน ผมขอเป็นแห่งหนึ่งเสียงเป็นแห่งหนึ่งกำลังใจที่จะช่วยกันผลักดัน ภาษาเมืองบ้านเฮาเนี่ยครับคือถูกสืบทอดให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไป ภาษาเมืองบ้านเฮาถ้าเฮาบ่อู้แล้วไผจะอู้นานฝรั่งแปลยังอู้เลยครับ <laughs> แต่ครับหน้าบ่ฮื้อแต่ใจมันฮัก กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับนี่ไผนี่
ปอ
อีป้อ
อีปอ
เอออีป้อเจ้า
อีปอเจ้า
เออ